Kanan kiri kanan kiri, puter puter jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะต่อจาก EP ที่แล้วนะคะขาดตอนอยู่นิดหนึ่งต้นสุดท้ายค่ะของเรา กำลังลุ้นอยู่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมีสรุปผลงานวันนี้ด้วย โอ้โหหน่อเยอะมากค่ะ ทั้งหน่อทั้งไหลทั้งไข่ ต้องละเอียดสุดๆค่อยๆทำสุดๆเลยนะคะ ดูแล้วต้นนี้เป็นต้นที่โคนใหญ่มาก บรรดา 3-4 ต้นก่อนหน้านี้ ลายสวยด้วย นะคะลุ้นกันต่อนะคะ ค่ะระหว่างลุ้นเราก็ชมบอนสวยๆก่อนนะคะบอนกระดาษค่ะสวยๆเลย ตัวนี้เป็นบอนกระดาษทองค่ะ นี่เพชรเจ็ดสีจ้ะ ดูมุมกว้างบ้างนะคะ ต้นนี้มีทั้งหน่อมีทั้งไหล มีทั้งไข่ นี่ออกมาแล้วจ้า มาดูผลงานกันหน่อย ลูกอีแม่ หนึ่งหน่อค่ะ สองหน่อค่ะ หนึ่งไข่ค่ะ สามหน่อค่ะ เดี๋ยว สามหน่อยาวเลยค่ะ ไม่ต้องถามค่ะต้นนี้ขายไม่ได้แน่นอน <laughs> ไม่รู้จะขายราคาไหนเหมือนกัน หน่อเยอะขนาดนี้ สามหน่อค่ะ สามหน่อหนึ่งไหล กับหนึ่งไข่ คุ้มมาก นี่น้องไข่ค่ะ
ไปตั้งเดี๋ยวจะโอ้เดินปุ่นแดงมาที่
ครับ
มึงอย่าหยาบไปละจำเพราะ
ไม่ ยากค่ะ เอาเบาชุดๆนี่ค่ะ ไข่น้องช้าง เราก็เด็ดออกมานะคะ ไว้แยก นิดเดียวแต่ว่าแก่ใช้ได้นะคะเพราะว่าสีเขียวแล้วเนาะ ถ้าเขียวแล้วนี่คือแสดงว่าแก่แล้วนะคะนี่ ใบนี้ก็ตกอยู่ประมาณ 2-3 พันเลยนะคะเล็กๆแค่นี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันวันนี้ได้กี่หน่อ นี่ค่ะสรุปผลงานวันนี้แยกออกมาหมดได้4ต้นจ้าและทุกต้น มีหน่อหมดเลย
บ่ ได้
มีตาหน่อทุกต้นเลยค่ะ พร้อมตั้งแม่แน่นอน แต่ละต้นก็มีประมาณ 2-3 ตาหน่อนะคะที่โผล่ออกมาแล้วนะคะ ปูดๆเลยค่ะ ปูดๆแบบนี้เลยนะเป็นเขี้ยวมาแล้วจ้ะ
ตรงนี้ให้เลยแบบนี้เลย
นี่ เห็นไหม ทุกต้นค่ะมีตาหน่อหมดเลย 2-3 ตาหมดเลยจ้ะ เยอะๆยั่วๆเลย ใครได้ลูกชุดนี้ไปคือคุ้มมาก เดี๋ยวจะปล่อยสิ้นเดือนนี้ เดือนนี้เดือนสิงหาคม นี่โอ้ย เยอะๆมากๆค่ะโอเค
เราเล่นมาขึ้นมาลุยตกลงโลมันเก้
อย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะและอย่าลืมกดติดตามที่ Facebook วิจิตราจันทร์ศรีด้วยจ้า วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ นี่
Kanan kiri kanan kiri, puter puter jari. Kanan kanan kiri, kanan kanan kiri, kanan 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 kiri, kanan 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 kiri.